สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอนนาอยู่ที่งานแล้วนะคะ อยู่ที่วัด วัดกลางนะคะอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ตอนนี้แอนนาก็ถึงหน้างานแล้วค่ะ แต่ว่างานยังตั้งไม่เสร็จนะคะ แต่ว่ามีแม่ๆคุณยายมานั่งรอแล้ว นี่ อันนี้ประชุมประชุมกันอยู่เนี่ย <laughs> มาดูกันมาดูใครกันคะเนี่ย เนี่ยเข้ากล้องแล้ว เดี๋ยวมาสัมภาษณ์แม่ๆก่อนตอนนี้คือแม่เขามารอกันแล้วนะ รอแล้ว เดี๋ยวเราขยับไปใกล้ๆหน่อย ทีละคนอ่ะทีละคน <laughs> ต้นข้าว
บอกว่ายี่สิบบาทได้ไหมแม่ครัวไม่ค่อยมีตังค์
โอเค อันนี้เป็นตั้งเป็นตั้งกล้องโอเค
ข้าว
มาดูกันมาดูใครคะแม่
มาดูต้นข้าวลูก
อ่ะ อ่านี่ถือถือให้ถือให้ก็ได้โอเค เอ่อมาตั้งแต่กี่โมงมาตั้งแต่กี่โมง
โอ้ ยายมาตั้ง สามโมงเช้าเลยมาทำเลี้ยง
อ๋อ มาเลี้ยงมาเลี้ยง
มาเลี้ยงด้วยลูก
โรงทานใช่ไหมคะ
ลงทานลูก
โอเคโรงทาน
ลงทานเลี้ยงลงทานลูก
แล้วก็มานั่งรอเลย
มานั่งรอเลยเนี่ย
อ่าเสร็จจากโรงทานแล้วมานั่งรอตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
โอ้มานานแล้วนะ
นานแล้วอะ
เออนานแล้ว
เมื่อไหร่น้องต้นข้าวจะมา ใช่ไหม
คุณยายคอยเนี่ยโห
โอ้คอย เดี๋ยวหนูสัมภาษณ์ทีละคนเลยทีละคนเดี๋ยวเอาคุณยายก่อน
ใช่ใช่ อ่า
ทีนี้คุณยายติดตามน้องต้นข้าวตั้งแต่ตอนไหนคะ
โอ้
ตั้งแต่ตอนไหน
ต้องมาแข่งทีแรกสามหนึ่งแล้วก็ ยายก็ดูมั่งไม่ดูนั่งนะแต่ว่าชอบมากเลย แล้วก็ว่าจะมาเล่นอะไรอันที่วิเศษ เออ
โอเคมาอ่ะคุณยาย
มาเล่นที่วิเศษเขาว่า
อ่าติด
ต้นข้าวจะมาด้วยคุณยายไปเมื่อเดือนที่แล้วแท้ไม่ได้มามาแต่ไรอัน
อ๋อโอเคก็คือวันนี้เรามาตั้งใจดูน้องต้นข้าว
เออ เออดูน้องกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ติดตามน้องมาตั้งแต่
โอ้โหนานมากตั้งแต่ที่แรก นั่นแหละที่ประกวดเนี่ยนานมาก
ประกวด อ๋อ ชอบชอบน้องต้นข้าวเพราะอะไร อ่าดวลเพลงชิงทุน
โยนเพลงชิงทูนสามหนึ่งน่ะ
สามหนึ่ง
นั่นแหละสามหนึ่ง
ประทับใจอะไรตัวน้อง
เหมือนเด็กฉลาดอ่ะ
เหมือนเด็กฉลาดเนาะ
โอ้โห
บอกว่าน้องข้าวเหมือนเด็กฉลาดนะคะ
อ่ะ เหมือนเด็กฉลาดนะลูกมันทุกอย่างเลยอ่ะ
คุณยายมองกล้องเลยนะบ๊ายบายกล้องเลย
อ่า เหมือนเด็กฉลาดมากเลยทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า แล้วคุณยายต่อ ค่ะ แล้วเสียงเสียงเป็นไงประทับใจ
เด็ก ดีดีมากดีมากเด็กมีวาสนานะ
ดีมาก เด็กมีวาสนา
โอ้ โห เรียกกันทั้งประเทศ ทั้งประเทศ คนชอบโอ้โห
ทั้งประเทศ จะไม่ทั้งประเทศยังไงคุณยายต้องมานั่งรอจนขนาดนี้
ไม่มี
คุณยายอายุอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่
คุณยายแปดสิบห้าลูก
โอ้แปดสิบห้านี่
ดูทั้งบ้านเลยคุณยายอ่ะ
เออ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนี่มีทุกวัยเลยนะ
ติด
ใช่ไหม
ทุกวัยทุกวัยลูก
เด็กๆก็มีตอน
มี
ตามถ่ายตลอดเด็กๆก็มี
อ่าเอาหนึ่งมสามมสี่โอ้โห
มีถึงวัยนี้คุณยายก็แข็งแรงดี
แรงลูกชอบมากชอบมากเลย
อ๋อ ชอบมาก
อย่าลืมคุณยายนะดูแลด้วยลูก
ชอบ เอ่อชอบน้องต้นข้าวกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
<laughs>
กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าร้อย
ห้าร้อยไปเลยเหรอ
ให้ ให้เกินเลย
ให้มันมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ชอบมาก
แต่คุณยายให้ไปห้าร้อย
เกินร้อยเกินร้อยเลย
เกินร้อยโอ้
ชอบมากชอบมาก
ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนอีกคนไหนอีกสัมภาษณ์อีกทีละคน
อ้าวอ้าว
มาคุณแม่คุณแม่มาทีนี้
โน่นโน่นโน่น
เป็นคุณแม่อีกคนนึงนะคะ คุณแม่อีกคนนึง
ลืมคุณยายปทุมนะจ๊ะ
ไปอีก นี่เขามาเป็นแก๊งเลยนะคะ เนี่ยแก๊ง แก๊งแก๊งนี่คือไม่มีตีกัน
แอนพิเศษชายชาญลูก
ไป ถามไหมเขาไปสักกระโจมไหม
โอเค มาคุณแม่คุณคุณแม่ต่อ
สักกระโจมไปเปล่า
อ่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่อสาลีจ้า
สาลี่คุณแม่สาลี่
อ่าวัดสักกระโจมวันที่สองไปไหมต้นข้าวได้ไปหาไหมงานของลูกนิมิตน่ะ
ฝากลูกวันที่เท่าไหร่คะ
จะไปเลี้ยงวันที่สองแต่ต้นข้าว
วันที่สอง
ได้จ้างไปเปล่าเขาจ้างต้นข้าวไปเปล่า
ไม่นั่นนี่หนูหนูไม่แน่ใจเหมือนกันเออคุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
เออ คุณแม่สาลีจ้า
คุณแม่สาลีโอ้กล้องมันไกลๆเนาะเดี๋ยวรอเขาก่อน เอออันนี้ยังพอใกล้เลยมือใหม่มือใหม่ คุณแม่สาลี่
จ้า
เอ่อติดตามน้องแต่ตอนไหน
ตั้งแต่ประกวดเพลงแรกเลย
เพลงแรกเลย แล้วก็วันนี้
ใช่ดูในโทรทัศน์
ก็คือวันนี้มานั่งรอเลย
ใช่
จอง
ลงทานเลี้ยงลงทานเสร็จก็จะมานั่ง
เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ โอเค
อ่า ว่าต้องฟรีนะ
อ่า
บอกต้นข้าว
<laughs> ต้องฟรีอ๋อ แต่วันนี้คือเขาขายบัตรไอ้ข้างหน้านะคะ โต๊ะแถวหนึ่งแถวหนึ่งถึงเจ็ดก็คือสองร้อยอ่าหลังจากแถวที่เจ็ดไปนี่ก็หนึ่งร้อยนะคะเอ่อค่าเข้างานก็จะรวมเก้าอี้เรียบร้อย ที่หนูไปถามกรรมการมา ก็คุณแม่อ่ะประทับใจอะไรในตัวน้องต้นข้าวบ้างคะ
อ่านิสัยดี
นิสัยดี
ตะคริวกิน
อ๋อตะคริว
ตะคริวกิน
ตะคริวกินแล้วมานั่งรอนานแล้วเนาะ
พอนาน
โอเคนิสัยดีแล้วก็
เออ
อ่ามีอะไรอีกไหม
พูดจาก็ดี เออ
มีอะไรอีกไหมคะ
เออดีดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างเลยทำตัวให้ดีตลอดไป คนก็จะรัก เออ
มีอะไรฝากถึงน้องต้นข้าวไหมคะแบบว่า
เออ ขอให้อะไรนะ ซื้อตรงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่าให้ซื้อตรงไปเรื่อยๆ อย่าโกงคนดูนะ
โอ้ยน้องเขานิสัยดีไม่มีอยู่แล้ว น้องเขา take care อ่าในเรื่อง entertain ในหน้าเวทีดีดีมากแล้วก็
อ่า
เอ่อเขาเรียกว่าไงทัศนคติน้องก็ก็ดีเยี่ยม เท่าที่หนูอ่ะติดตามไลฟ์สดน้องมาติดตามถ่ายก็คือ
อ่า
น้องก็เป็นเด็กที่ดีอ่ะกตัญญูแล้วก็มีความพยายามแล้วก็มีพรสวรรค์พรแสวงหลายๆอย่าง
คน
โอเค
คนแฟนนานแฟนที่บ้านนะนอนเปก็เปิดดูต้นข้าวไปงานที่ไหนเขาก็เป
ดูดู ดูผ่านอ่าไลฟ์สดโทรศัพท์อะคะใช่ไหม
ิด อ่า ไลฟ์สดดูโทรศัพท์อ่าเขาจะนอนดูที่เปเขาเลย
อ๋อ
คนบ้านอ่ะ
อันนั้นเขาเขาไม่สบายหรือว่ายังไงหรือว่า
เปล่าอ่ะ เวลาทำงานเหนื่อยๆมาเขาก็จะเปิดดูแล้ว
เป็นปกติ ก็ฟังเขาก็เพลินๆใช่ไหมคะอ๋อก็คือได้ฟังเพลงของน้องแล้วคือหายเหนื่อยเลย
อ่าใช่ เออ ใช่ใช่
เออมันก็ช่วยได้เยอะเนาะ
อ่า
หนูเห็นอ่าหลายเคสแล้วที่แบบว่าบางทีแบบไม่สบายหรือว่าเป็นอ่าในเรื่องของมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่พอได้ฟังแล้วก็เขาจะมีความรู้สึกดีขึ้นใช่
อ่าอ่า มันก็เป็นความสุขทางใจเออใช่
ใช่ใช่ก็อ๋อก็ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ให้ หนูสัมภาษณ์เดี๋ยวก็รอ